สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะพา จะมาแจกนะครับ เป็นทางด้านของ resource Pack Minecraft ภาษาไทยนะครับ สระไม่ลอย แล้วก็ฟอนต์สวยงามมากนะครับ ฟอนต์สวยสุดๆนะครับ ดูนี่ นี่ครับ สระไม่ลอยนะจ๊ะ คือเทสๆนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ก็ ไตเติ้ล ทางขวานะครับ ที่เป็นเสียงรอบตัวก็ เป็นภาษาไทยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ภาษาไทยอยู่นะ ผมใช้เป็น ตัว English Eng English ยู เอ็น นะครับ English ยู เอ็น English ยู เอ็น นะครับ แล้วก็ถ้าว่าเราใช้ภาษาไทยก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับ เออ แล้วก็มันจะเปลี่ยน หมดเลยนะครับ เช่นไม้โอ๊ก ท่อนไม้บาบานะ เห็นไหม ภาษาไทยหมดเลยนะครับ นี่ ภาษาไทยเกือบหมดนะครับ เรียกว่าหมดเลยก็ได้อะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็เกือบหมดแล้ว นี่ประมาณนี้นะ นะบล็อกใหม่ๆก็เป็นภาษาไทยเหมือนกันนะ นี่ นะครับ นี่เลย โทเทมก็มี แต่โทเทมผม ไปลงนั่นไว้มันก็เลยเพี้ยนเพี้ยนหน่อย อืม นะครับ ประมาณนี้นะ นี่ ภาษาไทยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ๋อ แล้วก็เปลี่ยนหน้าเกมเลยนะ เดี๋ยวผมออกไปหน้าเกมให้ดู นี่ ฟอนต์ไทย โนโตแซนไทยนะครับ แล้วก็ โลโก้ตรงนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Link โหลดไว้ให้นะครับ ก็ไปหาโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ไปแล้วครับ จุ๊บๆ